สวัสดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผมในเจ้าพ่อโรงแรมนะครับผมใน อี พี แรกทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าการสร้างโรงแรมเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับผม แล้วเราดันมีคนมาป่วนด้วยนะครับคือไอแมงโก้กับไอโค้ดนั่นเองนะครับผมใน อี พี สองจะเป็นยังไงต่อก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับไปรับชมคลิปกันเลย
ลูกค้าเราด่าแล้ว ลูกค้าเราด่า
What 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 Calm down, calm down, calm down.
No, I killed you two times.
Hey, you friend Mango, I see you, I remember you. Why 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 your friend
Calm down.
why your friend uh
I I, I don't know why he.
attack me?
I don't know. I don't I, I don't know.
You lie, man, you lie.
You want me to call him? I call him. I call him. Okay? We we have a meeting. Okay?
Yeah. Don't fight, don't fight, okay?
Okay, okay.
Don't fight, okay?
<laughs>
แต่ถ้ามันคิวจัดนะหมา
Okay, a gunfight.
ฆ่า
Wait, what does winner take? What what does winner take?
อะไรวะ
กีตาร์กูมาอย่างวะเนี่ย
อ่ะไม่รู้
Winner gets what?
What what chat chat on chat on chat
Hey, my.
on chat on chat. I don't understand, sorry.
เฮ้ยขาด scrap อีกร้อยแปดสิบจะได้กำแพงแล้ว
What
หาอยู่หา อยู่
winner get?
Winner get แปลว่าอะไรวะ
No, no, no. I told you don't fight. Don't fight, okay?
Oh, don't fight. Okay, okay. Okay, well, I give one thousand stone.
Yeah.
Where where is my house? I give one thousand stone.
Okay, okay. One one thousand stone for one day for rent, okay?
เขาเอามาแล้วตอนแรกอะ
ใช่เรายิงมันมันเพื่อนมันอะไอ้นั่นอะยิงแตกแล้ว
ลูกค้าเราซัดเป้ง
พี่พี่อ้นอยู่ไหนพี่อ้น
โอเคครับมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือไอ้แมงโก้กับไอ้โค้ดเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับที่มันเป็นโจทย์เรานะครับ
ข้างบนนะตรง
คือมันส่งไอ้โค้ดมาคนเดียวนะครับ เพื่อมาคุยกับพวกผมนะครับ เหมือนจะมาเช่าอยู่นะครับ ซึ่งมันจ่ายหินมา หนึ่งพัน นะครับ แล้วคราวนี้มันโดนลูกค้าคนแรกลูกค้าดีเด่นของเราเนี่ยฆ่าไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนแรกเนี่ยเขาจำได้นะว่าไอ้โค้ดเนี่ยมันมากับไอ้แมงโก้นะครับผม เลยทำให้โดนลูกค้าคนนั้นยิงไปนะครับผม จากนั้นผมก็คุยกับมันไปก็ตามน้ำไปเรื่อยนะครับ แกล้งแกล้งเป็นว่าเหมือนเรายอมมันนะครับผมให้มันเช่าอยู่นะฮะ
Welcome ยิงกูเมื่อกี้สัตว์
อันนี้น้องวิ่งมานะพี่
เฮ้ยแล้วเรายืนทำอะไรกันวะเนี่ยต้องไปฟาร์มอยู่วะจะได้เสร็จ
Can I can I take this horse?
อันนี้ผมอันนี้ผม
อ๋อมันบอ กว่าไอ้
Go home and bring.
ไอ้หมาใครวะ
Okay.
แค่แค่โอเคโอเคโอเคอ่า vehicle for customer.
ไอ้โคตรดีเลยว่ะพี่มีการขอขออนุญาตด้วยนะ
เออไอ้เหี้ยก่อนที่จะใช้ม้าไอ้แค่เฮ้ยแจ๋วว่ะเราต้องแลกม้าไปอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โลเพว่ะเฮีย
กำลังกำลังกำลังเติบโตเว้ยกำลังเติบโตโรงแรมเราเหี้ยกูชอบแบบแบบเนี้ย
ผมว่าไอ้หลังนี่คนดี
ไอ้ให้มันไหมเนี่ยแล้วให้มัน
เออให้มันไปกูซื้อใจมันไงไอสัตว์ถ้ามันกูส้นตีนก็ ก็ไม่ต้องอยู่
เออ
เออโค้ดโค้ดโค้ด you you give เอ่อ you give
Yeah.
you give stone to Alone P okay Alone P is เอ่อ
I already I give someone my stone already. Is it is it my dead body? You guys killed me earlier.
อ๋อเราเอาหินมาให้แล้ว ใช่ป่ะมันเอาหินมาให้แล้วใช่ป่ะ
พี่ใช่
Not here.
เอามาแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค sorry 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 wait wait wait
ไอ้โรงแรมนี้มีอาหารให้กินไหม
หลังไหนหลังไหนหลังไหนลนหลังนี้เหรอ
พี่ขวานสองเรียนยังอ่ะ
ข้าวโพดย่างครับเนื้อย่างสูตรบางโจ๊ะนี่
โอเค โอเค Your room your room
What is the code?
เอ่อ code code you
Your room your room
your code your code man แล้วเข้าไปเข้าไป แชร์เตียง
อยู่ได้หลายวันแล้วทีเนี้ย
อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
มันคุยไม่ไม่ใช้ไม่ได้ด้วย
เอ้ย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 
อ้าว
กูว่า
เออเนี่ยมันคุยมันคุยมันคุยในแชท
กูว่าที่นี่แม่งปลอมชื่อมาเหรอวะ
เออดีผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
เออไอแมงโก้ปะเนี่ย
เฮ้ยรูปเดียวกันเลย
ใช่ปะใช่ไหม
รูปเดียวกันเลย
ใช่ใช่ไอ
I think it's dead.
Hey hey this is Mango.
I remember mango yeah.
I remember picture on Steam. This is Mango.
Yeah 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 ไปเรียนไปเรียนมาไม่
ไอ้หลังเล่นลิ้นไอ้สัตว์ Yeah yeah you, I I can I can call I can call uh, with Mango uh friendly friendly please. I I I need to talk, okay? Don't don't fight, don't fight. ได้กระดาษดอป่ะวิน
ได้พี่อยู่ในบ้านแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวได้ก็เล่นลิ้นในหลังเล่นลิ้น
ไอ้สัตว์หลังเล่นลิ้นไอ้เหี้ยแหมเปลี่ยนเมื่อไอ้แมงโก้อยากมาสนุกเหรอ
My friend.
Yeah yeah what
My friend. What do you want to talk about with Mango?
วินโดนยอดเลย
Uh, I I need talk for not not fight for not fight. I play I play today. I make hotel for fun. Okay.
ได้ขวานสามป่ะครับ
โลเพรับโลเพ
Okay, I tell him one second, one second.
Low pay. Yeah, low pay, low pay.
Roleplay
ใคร
Back, bro.
Oh yeah.
Oh, I miss you.
Hello, hello. You okay?
ไม่รู้ครับกันหน่อย
He say he say okay.
Okay.
มันให้มันให้สองพันเลยมันให้สองพันมันให้ผมพันเลย
I gave you
Hey, wait, wait, wait.
Yeah, yeah, yeah.
My friend, my friend,
มันมันมันให้เห็นผมมาพันหนึ่งนะ
my friend, my friend. He said okay, but you give him uh V I P room.
What? Wow. V I P room.
เฮ้ยมีคนอยากได้มี
Yeah, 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 yeah. Wait, wait, wait. I make I make V I P room, okay?
เนาะ
อยู่ไหน
บิวบ้านเนี่ย
Okay, okay.
Okay, okay.
I gave you two K. Fong, Fong.
นี่มีห้อง วี ไอ พี ด้วยเนี่ย
มีมีมี
ยังกำลังจะทำ
Hey, Fong. I gave you two K stone, okay?
ต้องต้องเสียอะไรบ้างครับ
Yeah.
For the hotel.
Yeah, yeah. What do you need, my friend? What do you need?
Okay. One bow, one bow.
เอ่อต้องการธนูอันหนึ่งมีบ้านธนู Take this.
สองอันเลย
ห้อง วี ไอ พี นี่ต้องใช้ต้องใช้อะไรบ้างครับ
Arrow, arrow.
กระสุนกระสุนกระสุน
Thank you, thank you so
ไอ้อารอนทำห้อง วี ไอ พี ให้มันดิไอสัตว์
Can I have a weapon?
ใครทำ
เฮ้ยมึงทำเก้าอี้มาดิ ลูกค้ามันมีนั่งรอห้องเว้ย
Weapon, weapon.
วี ไอ พี ทำเป็นสองชั้นสองชั้นเลยอ่ะ
เออสองชั้นเลยสองชั้นเลย
คนมีหน้าต่างชมวิวด้วย
เก้าอี้มาหน่อยเก้าอี้
You farm, you can farm, you can farm.
ต้องเรียนก่อนไม่ใช่เหรอพี่
ต้องเรียนเนี่ย
ก่อนพี่
Okay, you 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 talk you
Uh, okay.
you talk with Mango. Uh, tell him wait for V I P room, okay?
เฮ้ยเจเจอเก็บ เก็บ
How long? How long? He asked.
Uh, I don't I uh not sure, not sure. Uh, two day, three day in game. We we farm, we farm.
Said he said he, he give you ten minutes. He said ten minutes.
What?
No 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 no.
มันขู่เราพี่เก่งมันบอกสิบนาทีไอสัตว์
อะไรสิบนาทีเหรอพี่
มันบอกว่า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูบอกเลยสัตว์เดี๋ยวกูตามน้ำไปก่อน โอเคโอเค I I make I make I make fast for V I P room โอเค
อ๋อพี่เหรอ
Okay, okay, okay.
กดตีที่ไหนดูขับเนี่ยไอสัตว์แหม
กวนตีนนะมึงนะ เดี๋ยวมึงเจอพวกกูไอ้สัตว์
ไอสัตว์เดี๋ยวกูเจอบ้านมึงก่อนไอ้เย็ดเข้ไอ้ยมึง
มันบอกว่าอะไรอ่ะพี่
มันบอกตอนแรกพี่บอกว่าสองสามวันในเกมมันบอกว่าไอ้แมงโก้บอกให้สิบนาที <laughs> ดู มึงดูมันไอสัตว์ไอสัตว์นี่แม่ง
ตีที่ไหน
เจอมันเดี๋ยวน้องฟาร์มให้เลย
เดี๋ยวมึงเจอกันเดี๋ยวมึงเจอกันไอสัตว์
สิบนาทีเดี๋ยวกูมา raid มึงนะ
เดี๋ยวก่อนไอสัตว์เดี๋ยวก่อนแมงโก้ใช่ไหมลูกค้าแบบนี้นะกูชอบเลยไอสัตว์ไอ้เหี้ย
มึงก็เห็นจำนวนคนพวกกูนะไอ้เหี้ย
เออเมื่อกี้พวกเราเล่นใหม่เว้ยพี่เก่งเชื่อเดี๋ยวเมื่อกี้พวกเราเล่นใหม่เว้ย
เจอน้องอยู่ในบ้านอ่ะพี่ บ้านหลัง
ได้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 วางได้โอเคเพราะว่าของพี่เก็บไม่ได้เลย
Who is Mango เอ้ยการถามนะ Who is Mango ไอ้เหี้ยถามว่าใครคือ Mango
แล้วมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วนั่นน่ะ
I remember you. Uh, You don't change picture in the steam.
เจ๊อันนี้คือบ้าน วี ไอ พี นะครับผม
อยากได้บ้าน วี ไอ พี ต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
อ่าพันสเก็ต
โอ้ nice you
ฮัลโหล
แมงโก้เป็นใครแมงโก้เป็นใครแมงโก้เป็นใคร
อ้าวคนไทยนี่ว่า
เฮ้ย คนไทยนี่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แมงโก้เป็นใคร
คนฝรั่งแต่
เฮ้ยพี่แต่พี่แต่ตอนมันมันมาปล้นซันเฟอร์เราอะมาเสียงไมค์มันอย่างนี้เลยเว้ยพี่ ไมค์ดังๆอย่างนี้เลยถามไอ้เสียตองไอพีดู
เอามันถามแมงโก้เป็นใครแมงโก้เป็นใครเหมือนมันมันมันพูดได้คำเดียวแบบว่า
เออ
บอกวีดวีแมงโก้เหมือนแล้วมันแปลแปลไทยมาแล้วก็พูดตามหรือเปล่า
ผู้จัดการครับ
ว่าไงครับผม
ผมอยากย้ายห้องเป็นห้อง วี ไอ พี ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ว่าเออหมื่นหมื่นหมื่นหินครับหมื่นหิน
หมื่นหินก็สองวันเอ้ยวันเดียวครับ
What the fuck
คนสุดฟ้า
งั้นงั้นผม
Hello you need วี ไอ พี room
Sorry sorry Take a picture.
อ้าวมันหนึ่ง นะ
Nah, that's fine. That room is good.
Okay okay
Okay, thank you.
What do you need? What do you need? You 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 can call me, okay, my friend.
Okay, okay, friend. Okay.
Okay okay
Thank you, thank you.
Yeah yeah.
กูจะถามชื่อมาละไอ้สัตว์ไม่ไหวละ
พี่เก่งถ่ายรูปมันแล้วเอารูปใส่ในนี้ดิพี่เก่งรูปรูปเนี่ย
มันใส่รูปยังไงวะอันนี้
Wait, someone,
ผมไม่ได้กดไอ้ไม่ใช่อันนี้
No mango.
มันไม่ใช่อันนี้หรอ
เออไม่ใช่อันนี้
อันไหนวะ
พี่พี่ได้พี่ได้ซื้อหรือเปล่า ดี แอล ซี อ่ะ
ซื้อ ก็พี่จะมีกล้องได้ไงอ่ะ
ไอไออันเนี้ย
มันคืออันนี้เว้ย
เออว่ะทำไมใส่ไม่ได้วะ
มันคืออันนี้
อ๋อนี่ไงได้แล้วกดอีกครั้งฮ่า
ไหนไหนเจ้าของห้องอีกคนนึงไหนเจ้าของห้องไหน
ไอโอนไอโอนนี่อันนี้อันนี้นี่ไอโอนถ่ายโอนถ่ายโอน
ชีส
กดอีกครั้งพี่เก่ง
ผมเป็นแอมเบอร์ไม่ใช่แมงโก้แมงโก้เป็นใคร
แมงโก้มันเป็นพวกของโค้ด
ไม่บอกมันทำไมมันมันถามอันนี้ไอ้เหี้ยเปิด
Wait, where's my photo? Where's my photo? Put in my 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 wall.
แมงโก้มันพูดเมื่อกี้
ขอแจ้งครับ
ว่าไงฮะ
มีมีใครเอาอะไรที่เอาโค้ดไหมเดี๋ยวผมแลกไป
มีคนปีนห้องแทงผมครับ
เอ้ยลงมาครับลงมาฮะลงมาฮะไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี
ไอพี่พีเขาเลย
มันมีตัวแดงไหมอ่ะ
ไม่พี่แต่ผมว่ามัน
ที่พัน
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ตัวแดงใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
พี่ไอหลังคามันแทงแทงแล้วแตกได้ไหม
ได้ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรเราระวังนี่แล้ว ระวังนะระวังไอ้โค้ดถือมีดนะ
แต่งห้องแล้วหน่อย
ไอ้โค้ดถือมีดไอ้โค้ดถือมีด
ใครบอกได้อะอยากได้
Yeah, this is this is วี ไอ พี room ฮ่า โอเค
นี่เลยนี่เลยโชว์หมี
Okay, okay.
โอเคโอเค you you
How much this cost?
เอาไปเลยพี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้พี่
โหโรงแรมเราไปได้สวยเลยว่ะพี่มีหินอยู่พันหนึ่งนะอโลนเอาไหม
นี่นะ
มามามา
เนี่ยพี่เอ้ยไม่ได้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 เพราะแต่ทางขึ้นมันลำบาก
มันติดมันติดข้างบนเฮ้ยคุณมาปล้นอะไรของห้องผมเนี่ย
เย็ดแค่ทุกคน ลูกค้าคนแรกเราเล่นเป็นโนได้นะ
กดคลิกขวาก็เล่นได้แล้วพี่
ใช่เหรอ อันเนี้ยนะเล่นแบบเล่นเพลงอันนี้นะเพลงซานตาคลอสอ่ะ
มันเซ็ตไว้เปล่าเนี่ย
เออมันเป็นคีย์แน่เลย
อาจจะใช้แบบที่ของผมเคยใช้ได้
Baby Shark Baby Shark
เอ็นเจ็ดเอ็นเจ็ดเดี๋ยวพี่ต่อไฟใหม่เดี๋ยวพี่เก็บ
โอเคกูชอบว่ะไอ้เหี้ยสังคมรัฐแบบนี้ไอ้สัตว์
ผมก็เจ้าที่จะดัง
อ้าวไฟหายไปไหนอะพี่ก้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งมีใครอยู่ข้างนอกบ้างใครอยู่ข้างนอก
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่เหรอ
เออ
อ๋อพี่
มาเข้าตีกันได้อ้นไอ้โบไปละ
พี่
เออขอฟาร์มก่อน
ต้องไปไปการแดงอ่ะไปการอะไรนะ
มีฟิลยัง
มีแล้วพี่มีแล้ว แล้วเดี๋ยว
เอาไปกันไหมล่ะพี่มีอยู่
เอาเดี๋ยวก็ได้พี่พี่พี่ตั้งสอบเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มหินฟาร์มอะไรเพิ่มก่อนนะมาดูนะครับผมจะได้ทำบ้านให้มันสวยสวยงามแล้วก็เสร็จแข็งแรงนะครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเอาไม้ก่อนล้อมแพงเสร็จก่อนเลยไหมเอาปะ
เอามาก็ได้พี่
ตกลงไอ้ไอ้โค้ดนี่มันยังไงมันจะอยู่ไหม
มันไอ้โค้ดมันมีห้องมันแล้วมันให้แค่หินมันอะ
ดูรูปหน้าห้องนี่เนี่ยกูแปะรูปมาแล้วนี่ห้อง
แล้วห้อง วี พี นี่ของใครแอมเบอร์นั่นแต่แต่ว่าเห็นที่เหมือนยังนั่งเล่นสโนว์อยู่
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอ้ห้องแรกอะลูกค้าคนแรกเราอะมันเอาหินมาเติมแล้วนะเว้ยแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้โค้ดอะจะไม่เอาหินมาจ่ายกูเลยถ้าหมดวันเนี้ยมันยังไม่จ่ายอะเราไล่ออกเลยนะหมดแบบวันไม่อีกวันหนึ่งแล้วประมาณช่วงสายๆอะเอาเลย
ก็เหมือนแบบเหมือนเราเช็คอินอะพี่
เออ
ถือซีโฟแล้วยืนหน้าประตูอะ
อยากได้กระสุนดำไว้อะเวลาแบบไม่ได้ยิงแม่งออกไปอะขุดแม่งนานเนี่ย โอ้ตอนนี้พี่เก่งก็กำลังเล่นน้ำอยู่นะ
คอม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  ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องสัตว์เลยก็ได้
อ่ารีสอร์ทรีสอร์ท
ไอ้เหี้ยขาดผ้าแถบอ่ะไม่นั้นทำเพิ่มได้
บั๊กแปนหนึ่งแล้วพี่บั๊กแปนหนึ่งแล้วพี่เก่ง
ต้องใช้กี่อัน
Under, it's under.
อ้าวไล่กันไปไหนอะ
บั๊กไปแล้ว
บั๊กไหนวะใต้น้ำ
พี่ก้าเรื่อยไปดิพี่ก้า
โอ้
กด E ค้างเลย
ไอ้โบ๊ทแม่งโคตรแสบเลย
มีเวทเบสไหมจะได้ค้าเพิ่มเลยเฮ้ยใช้มีด
ใช้มีดใช้เท่าไหร่ครับ
อีกขาดสองอันสองอัน
อ่าเรื่องของผม
มาพี่เก่งปะ ไปหานี่เพิ่มดิพี่ผ้าฟ้าพี่อ่ะ
โอ้ thank you ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวทำเพิ่ม เดี๋ยวแม่งจะได้
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะล้อมกำแพงให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่ไอ้โค้ดออกนะเพราะว่าไอ้โค้ดเนี่ยป่วนลูกค้าท่านอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่มันออกไปนะครับผม
ไอ้ตัวดำไอ้ตัวดำอ่ะ
ไอ้ตัวดำด้วยเหรอ
เออไอ้ตัวดำ
เดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อนนะทุกคน
ขอเขาเข้า
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้โรงแรมเราก็เอาพี่ก้าดึงสายออกอีกแล้วเหรอ
แค่เนี่ยอันนี้เก็บด้วยเนี่ยไอเนี่ยไอ water เนี่ยเอาไว้เติมน้ำให้ลูกค้า
คือคือยังไง
วางไปเลยวางไปเลย
คือจะต่อไม่ไฟอ่ะสรุป
ใครต่อใครดึงพี่ไม่ดึง
เอ้าแล้วสายหายไปไหนอ่ะ
เอ้าใครดึงอ่ะ
รู้ว่าผมไม่เคยเข้าบ้าน
ไม่รู้นะผมทำไม่เป็น
อ้าวที่ผ่านแล้ว
ใครเอาใครเอาค้อนไปโดนเปล่าไอ้เหี้ย
ใครค้อนไม่เก็บเปล่าเจ้า
เออ
มันต้องกด E ค้างป่ะพี่ก้าหรือกดทีเดียวอ่ะไม่กดอ่ะ
ว่าโลนดึงออกแน่
ไฟนี่คือหายไปหมดเลยเหรอ
เออ
ถ้าดึงมันจะปิดตัวคนอ่ะมันดึงอ่ะ
ใครเอาไปดูดิ
ไม่มีนะ
ไม่มีตัวผมไม่มี
อ้าวอ้าว ใครเอาไปออกไม้ได้ต่อใหม่ไอ้สัตว์
พี่หาอะไรกัน
หาสายไฟ
หาแล้วข้ามใหม่เลย
ไหนเอาแคชเชียร์ตรงไหน
เหล็กเป็นพันนะครับพี่
เอาแคชเชียร์ตรงนี้ป่ะ
เออเออตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยให้หันหันนะหันเข้าตรงนี้เออสวยสวย
เฮ้ยผมขอไม้นิดนึงดิ
ทำประตู shop front ให้พี่หน่อย
ตอนนี้
เฮ้ยขอไม้พันหนึ่ง
อันนี้เป็น ตรงไหนดีว่าที่จะเป็น shop front
ขอไม้พันหนึ่งครับ
ตรงนี้ดิ shop front นะ
อ๋อ
เชิญครับ
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็น shop front ก็ได้เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็น shop front เหล็ก
ขอขอไม้
เออไม้ขอเอาไม้ให้อ้นหน่อยดิ ไฟหายไปแล้วโอ้เมื่อกี้กู
มันล็อกได้ป่าวะ
กำลังอัดได้พี่ได้กำลังอัดคลิปเลยโอ้ไฟหายเฉยใครดึงไว้สัตว์จะตีมือให้แตกเลย
ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ยุ่งกับไฟตอนเนี้ย
เอ้าแล้วมันหายไปได้ไงอ่ะเฮ้ยมึงเอ๋อกันปะเนี่ย
อยู่ดีๆมันก็หายไปเลยนะ
ใช่ตอนที่เราเลื่อยไปฟันแม่เจ๋งแก
เออ
ไม่นะพี่มันก่อนหน้านั้นอีก
ทำไมไปทำอ่ะ
ไม่พี่กล้าต่อตรงกับพื้นตรงนี้ปะล่ะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ต่อพื้นขึ้นลอยบนอย่างเดียว
เออ
มันหายไปเองวะ
อะไรอ่ะมัน
ทำไมทำไมช่างมันทำไม
เออทำใหม่ก็ได้โอ้กำลังสวยๆงามโอเคครับทุกคนตอนนี้คือเข้าสู่วันที่สองแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์ที่ทุกคนได้ดูไปนะก็คือมันมันมีไอ้พวกไอ้ไอ้โค้ดนี่แหละมันกวนตีนผมนะครับกับไอ้แอมเบอร์จริงๆมันคือไอ้แมงโก้นะครับเรามันมันเสนอมา
ต้องหาเนี่ย
ขอบ้าน วี ไอ พี เนี่ยผมก็จัดให้มันนะแต่ผมไม่ได้บอกให้มันอยู่ฟรีนะครับผมแค่บอกว่าให้มันผมแค่ทำไว้ให้มันเฉยๆนะครับตอนนี้มันก็มันมันไม่จ่ายค่าเช่าห้องผมด้วยนะครับไอ้โค้ดไม่จ่ายด้วยนะครับมันอยู่มา สองสาม วันแล้วมันยังไม่จ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมาเนี่ยผมจะคุยกับมันแล้วบอกว่าเอ่อไหนราคาเช่านะครับแล้วก็ถ้ามันไม่จ่ายเราก็จะไล่มันออกนะครับ คือปัญหาของพวกเราเลยตอนนี้คือถ้าเราไล่มันออกปุ๊บประตูตรงเนี้ย ไอ้ไอ้แอมเบอร์เอาเตียงเข้ามาวางในนี้ด้วยว่ะไอ้เหี้ยคือประตูเนี้ยประตูเนี้ยเป็นของมันนะครับเดี๋ยว ถ้าเรามีกระสุนดำเนี่ยเราก็จะเอาเจาะออกนะครับแต่เราสามารถเข้าไปตรงนี้ได้แล้วก็ไปทุบเตียงมันออก
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาหยอกก็ได้ <laughs> ยกหน้าต่างแล้วก็โดดเข้าไปเลย
เออไม่เดี๋ยวเผื่อลูกค้าคนอื่นมาจะเช่าต่อไง
ลูกค้าเราจะเยอะขนาดนั้นเหรอ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ก็ถ้าเกิดลูกค้าคนอื่นก็ไม่เป็นไรก็ใส่ไอ้นี่ใหม่กระจกใหม่
อ่า อันนี้ก็เป็นบ้าน
เรายกกระจกได้อยู่แล้ว
บ้านบ้าน วี ไอ พี นะทุกคนอันนี้เป็นบ้าน วี ไอ พี นะครับสามารถอยู่ได้หลายคนมากนะครับมีอ่างส่วนตัวด้วยเป็นไงใครอยากลงอ่างก็สามารถมาลงตรงนี้ได้นะครับนี่เป็นไง <laughs> ลงอ่างลงอ่างว่าไงก็เสีย
เอาพี่ฝากได้กลับเลย
แหม ดูดูดูทรงเสียแล้วก่อนอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบ้านอ่าเขาเรียกว่าเป็นโรงแรมของพวกเรานะครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีคนมาอยู่นะทุกคนมันมีจริงนะครับคือลูกค้าที่ผมชอบเลยนะคือคนนี้ครับนี่คนนี้
คนแรกอะครับคนแรก
คนแรกครับชื่อว่า
ไอพีเอสเลย
เออเอออะไร อะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรวะเออลอสเหรอ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับคือดีเลยนะครับผมเขาฟาร์มของมาให้คือฟาร์มค่าเช่าบ้านมาให้อะไรหมดเลยนะครับผม แล้วก็ มีการแบบจะใช้ม้าเนี่ยก็ขอยืมก่อนเลยนะเออเป็นคนดีนะครับผมเป็นคนดี ตอนนี้บ้านเราจะล้อมกำแพงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็โรงแรมเราเนี่ยก็เดี๋ยวต่อไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมจะต้องไปหาสิ่งอำนวยความสะดวกมาอีกนะครับยังขาดกระจกกันกระสุนอยู่นะฮะ โอเค อี พี สองก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวความเป็นเออเขาเรียกว่าความคืบหน้าจะเป็นไงเนี่ยก็จะต่อไปเรื่อยนะครับตอนนี้คือโรงแรมเราเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับเออเดี๋ยวลืมให้ดูตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นจุดต้อนรับนะครับผมจุดต้อนรับเอ้ยเย็ดเข้กูไม่คิดว่ามึงจะทำ
Reception
กูไม่คิดว่ามึงจะทำใหญ่ขนาดนี้ตรงนี้แจ๋วมากเลยนะถ้าเรามีพวกเก้าอี้มานั่งรออะไรอย่างเงี้ย แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ
Reception
ไอ้ไปไปทำโคนล็อกมาลองนี่ก่อนมาเสีย
ทำไมนะ
โคนล็อกโคนล็อก ตอนนี้เป็น reception นะครับเป็นล็อบบี้ล็อบบี้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับเจ้าพ่อโรงแรมนะครับผมขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคบายไว้เจอกันครับผม
ไม่กล้าดักฟ้าเลยนะ